สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ในส่วนของเรื่องบ้านครับพี่น้อง เลิงนกทานะครับ ในส่วนของคดีความต่างๆนะครับ หรือว่าความคืบหน้าเนี่ย ล่าสุดคนสนิทบอสบิ๊กนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยแบบนี้ครับ หลังจากมี FC เข้าไปถามตอนไลฟ์สดนะครับ ไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนพี่น้อง
เป็นห่วงบอสจัง 30 นี้สงสารแต่ว่าเราก็เตรียมการค่อนข้างที่จะในความคิดนะ บอสรอบคอบ บอสรอบคอบมาก พูดแค่นี้แหละค่ะว่าบอสรอบคอบมากๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
นั่นแหละครับ หลังจากมี FC นะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วง ในส่วนของวันที่ 30 นี้สิเกิดหยังขึ้นน้อนะครับ บางคนก็บอกว่าบอสบิ๊กจะชนะหรือไม่นะครับ หลายคนก็บอกว่าชนะแน่นอนนะครับ บางคนก็เป็นกังวลครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบางคนก็อดห่วงบ่ได้นะครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ย บอสบิ๊กเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาเว้าครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยเพิ่นแท็กทีมมาสู้นะครับพี่น้องนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจัดเต็มนะครับ แท็กทีมทั้งครอบครัวเลยพี่น้องนะครับ มาสู้กับบอสบิ๊กในส่วนของบ้านเลิงนกทาครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นก็เตรียมโตมาอย่างดีนะครับ จั่งพี่แซมเพิ่นบอกไว้นะครับ ลาวเตรียมโตมาอย่างดีแล้วนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลาวก็ ที่จริงลาวก็รู้อยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าลาวอะบ่อยากเว้านะครับ ถ้าเว้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สิรู้นะครับ ก็สิรู้ความเคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเงียบไว้ก่อนนะครับ จั่งลาวบอกแหละวันที่ 30 นี้ก็คือเดดไลน์นะครับ ถ้าไม่ย้ายออกโดนแน่ๆนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวมาว่าฝั่งนั้นน่ะเพิ่นก็ฟ้องแย้งสิทธิ์นะครับ เพิ่นก็บ่ให้ทางบอสบิ๊กเนี่ยขายครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นเพิ่นก็เตรียมการไว้คือกันนะครับ ว่าจะขอสิทธิ์คืนนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำธุรกรรมก่อนหน้านี้ที่ว่าซื้อขายกันเนี่ยเป็นธุรกรรมอำพรางซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละ รอเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ว่าเรื่องนี้สิจบแบบใดนะครับ แต่ว่าถ้าแม่แซมพูดแบบนี้นะครับ บอกว่าให้เชื่อมั่นบอสบิ๊ก บอสเตรียมการไว้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ FC ก็น่าสิชื่นใจได้ครับพี่น้องนะครับ ว่าถ้าบอสบิ๊กทำอย่างต่างๆแล้วเนี่ย เพิ่นทำแบบละเอียดครับพี่น้อง จั่งบอสโน๊ตก็เป็นแบ็คอยู่แล้วนะครับ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีทนายอีก แล้วก็มีทีมทนายพร้อมครับพี่น้อง อันนี้ก็ไม่น่ากังวลนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งกันครับว่า 30 นี้อีกฝั่งจะย้ายออกหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ย้ายออกแล้วจะดำเนินการยังไงต่อ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ สบายใจได้ครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับผม คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ